สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube กันด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมารีวิว MITSUBISHI ATTRAGE สีขาว รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งจอดเลย ก็อยากมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI ATTRAGE สีขาว ตัวรถเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนี่พามาดูใกล้ๆกันเลย แล้วกระจังหน้าพี่ขอมุดลงนิดนึงนะคะจำป้ายทะเบียนไว้เด้อจำป้ายทะเบียนไว้ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ Mitsubishi ก็จริงๆมันเป็นสีโครเมียมอะนะแต่แต่ลูกค้าเก่าน่าจะคือพ่นสีเป็นสีดำหมดเลย ก็มันดูเท่แล้วดูแบบสปอร์ตดีนะพี่ ตัวดวงไฟตัวนี้เนี่ยยังขาวใสแบบเหมือนตาปลาเออ ก็บ่งบอกว่ารถยังสวยๆ งามๆเลยนะพี่ ถ้าเกิดว่ามันเหลืองเนี่ยเราขจัดคราบด้วยคอลเกตให้นะคะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะคะ เราขัดให้หมดเลย แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกด้วยนะจ๊ะ แอล อี ดี โอ้โห คาดมาอย่างสวยพี่ ช่องระบายอากาศของเขาเนี่ยใส่มาให้เยอะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมรอบรถกันเลยดีกว่าค่ะและสำหรับรถทุกคันนะคะ เรามีป้ายสคบแปะเห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ ตัวนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้น เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลย ป้ายอุดรธานีก็จริงพี่ แต่เดี๋ยวสักประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า วันเนี่ยเราจะโอนเป็นป้ายของสุราษฎร์ธานีให้พี่เลยนะจ๊ะ พี่ไม่ต้องไปเสียเวลาไปขนส่งหรือว่าไปเช็ครถนู่นนี่นั่นเองเลย เราจัดการให้หมดเลย แล้วก่อนออกรถเนี่ยเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลยพี่ หนึ่งหมื่น กิโล แถมยังฟรีอีก หนึ่งหมื่น กิโล นั่นก็คือพี่ได้ สองหมื่น กิโลแบบฟรีๆไปได้เลยนะคะ ภาษีพรบขาดจัดการต่อให้นี่พี่ หมดมิถุนาอ่ะต่อไม่เป็นไรเอาตัวนี้ออกนะคะ ก็หน้าเล่มรถใส่ไว้ให้ คือทุกคันเลยในร้านเนี่ยพี่ ถ้าเกิดว่าตัวปัดน้ำฝนเนี่ยตัวยางปัดน้ำฝนมันเสื่อมก็เปลี่ยนให้หมดนะพี่นะ เปลี่ยนให้หมดนะ ไม่ได้เฉยเมย ไม่ได้เฉยเมยอะไรเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอะลงมาด้านล่างนะคะ ตัวด้านล่างตัวนี้ขนาดยาง หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ ขอบยาง สิบสี่ นิ้วนั่นเอง ก็ขับเดิมๆก็ยังสวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเปลี่ยนแม็กเนี่ยจะเท่ยิ่งกว่าเดิมนะพี่นะ คุยกันได้ แม็กเวล แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด เนี่ยอยากตกแต่งเพิ่มเติมมาจ้ะพี่จ๋า มามีให้หมดเลย แล้วก็พี่สังเกตดูรอบข้างนะ ตัวรอบข้างตัวนี้คือมันตัดสีดำนะ ตัวรถเป็นรถสีขาว แล้วก็ตัดสีดำ โอ้ยมันช่วยได้ดีนะ เหมือนกับเราไปจอดใกล้ๆกับฟุตบาทหรืออะไรเนี่ย เออยางตัวนี้มันสวยนะ มันดูเท่ดูสปอร์ตอีกด้วย กระจกก็เดิมๆเลยมิตซูบิชิจากโรงงานมานะคะพี่ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนิดนึง ภายในเป็นแบบออโต้ โอ้โห เกียร์ออโต้นะพี่นะปึ๊บ เข้ามานั่งด้านใน ตัว Mitsubishi เนี่ยเขาให้ออปชั่นมาเยอะมากเหนือราคาพี่ คือแบบคุ้มเกินราคาเขาให้มาตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ใส่มาให้ด้วย โหมดรับสายวางสายก็จัดมาให้เลย เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่ หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะคะพี่ Mitsubishi ขึ้นมาปั๊บ โอ้ กดปึ๊บ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะพี่ นี่ อ่ะ ปรับโหมดปรับอะไรได้หมดเลย โหมดเรดิโอ โหมดคือแบบนี่ คือตั้งค่า setting อะไรเนี่ย มีให้เลือกหมดเลยนะพี่ ออปชั่นเขาดีมากแล้วก็เลิศมากนะคะสำหรับ Mitsubishi คันนี้ อ่ะ ลงมาด้านล่างต่อ ช่องนี้วางโทรศัพท์ได้ วางแก้วน้ำต่างๆได้ ชาร์จแบตปุ๊บ วางโทรศัพท์ อันนี้เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะ ลืมบอกไปเมื่อกี้ ปั๊บ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตั้งค่าได้หมดเลยพี่ขา แล้วตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะ เอ่อ เบาะผ้าสีดำนะคะ มีที่พักแขนให้ด้วย อันนี้เนชอบมากเลยอ่ะ ชอบตรงที่มีที่พักแขนเนาะ <laughs> เวลาขับรถไปอ่ะ ชอบ อ่ะ เดี๋ยวมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง ไปแบบรวดเดียวเลย เพราะรถมันสวย นี่ด้านหลังนั่งได้ สามถึงสี่ คนนะคะพี่ มีหมอน หมอนรองคอก็คือ หนึ่ง สอง สาม มีให้ครบเลย จริงๆอ่ะ ตามกฎหมายเขาให้นั่งสามคนนะ แต่ไม่เป็นไรมันเบียดเบียดกันได้ รถมันกว้าง นี่ รถ Mitsubishi รถ เอ่อ อีโคคาร์ก็จริงนะพี่ แต่เขาใส่ออปชั่นมาแบบ โหเหมือนรถหรูซีดานอะ แล้วดูที่พักแขนก็ใส่มาให้ด้วยช่องวางแก้วน้ำกาแฟก็ใส่ได้หมดเลยนะคะ ช่วงรถเนี่ยไม่ได้แคบนะพี่ คือเก๋งมิดอ่า แอททราจสี่ประตูตัวนี้ไม่ได้แคบเลยนะ กว้างมากแล้วดูด้านบน โอ้โห สะอาดเอี่ยมอ่องอะ่ะ ซื้อสภาพภายใน เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ด้านหลังพี่ โลโก้แปะเห็นเด่นชัด แอททราจ มิตซูบิชินะคะ แล้วก็ตัดด้วย อ่า โครเมียมมาให้ด้วย ตัดโครเมียมมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูด้านหลังกันนะคะ อ่ะ สำหรับด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างมาก โอ้โห ดูดูดู ดูแบบกว้างจริงๆอ่ะ นี่ นี่ เข้าไปแบบแขนคือลึกมาก แล้วก็กว้างมากนะคะ พี่ขา แล้วด้านล่าง เนี่ย มียางสแปร์อะไรให้ครบเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะ ไม่ว่าจะเป็นรอบคันหรือว่าด้านหลังนะพี่นะ มากดมาจิ้มมาแงะมางัดดูได้นะคะ และสำหรับตัวนี้เนี่ย ย้ำกันอีกรอบเลยว่าราคาเนี่ยจิบจิบมากพี่ ราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทปีใหม่ ปี สองพันสิบเก้า แล้วเลขใหม่อะ เดี๋ยวไม่เชื่อในสคบอีก นี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจ รีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยที่เบอร์น้องเนนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้ แปด แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ ก็ฟรีให้หมดเลยภาษีพรบถ่ายน้ำมงน้ำมันนะคะ และก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ warranty ช่วยเหลือบนท้องถนน หนึ่ง ปีเต็มจัดไปได้เลย คันนี้จองมาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะพี่ฝากไว้ด้วย อยากได้รถสวยๆ กดไลค์ กดติดตามแล้วกด subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวน้องเนจะมารีวิวให้แบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยแหละ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ของน้องเนไว้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ